สวัสดีค่ะ เขาทิพย์ธิดาดินค่ะ ตอนนี้เขาทิพย์กะอยู่ทุ่งนานะคะบ้านเนินกุ่งเป็นทุ่งนาเขาทิพย์ธิดาดินเองนะคะเมื่อนี้ มีโอกาสได้มาหาอีพ่ออีแม่มาเยี่ยมคุณลุงนะคะ เนื่องจากคุณลุงบ่สบายนะคะ ก็เลย ได้ไปเยี่ยมคุณลุงและหลังจากนั้นก็มีเวลาเหลือก็เลยแวะมาทุ่งนามาเบิ่งบรรยากาศยามท้องไร่ท้องนานะคะช่วงฤดูเฮ็ดนาข้าวกำลังเขียวขจีนะคะหลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็มีน้ำหลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็ ยังเป็นแล้งๆอยู่ยังดำบ่แล้วก็มี <laughs> นะคะเขาที่พามาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งนาอันนี้เป็นสวนบักฮวง นี่ แย่งเบิ่งบักฮวงจักหน่อยนี่ต้นนี้ <laughs> นะคะ เป็นสวนบักฮวงแล้วก็นี่ภาพบรรยากาศของฝายนาเขาทิพย์ ฝายนาเขาทิพย์นะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ แล้วก็ มานี่มา <laughs> พาเด็กหน่อยมาเล่นทุ่งนานำกัน นะคะ เป็น อันนี้ก็เป็นน้องสา น้องสาเห็นบ่คะเห็นจักหน่อยบ่ น้องสาที่ แดดจักหน่อย <laughs> เพิ่นอยากใส่อีงบจักหน่อย <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็น น้องสาที่ตะกี้เคยถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปหาปลาสูบปลาแล้วก็หาปลาค่อใหญ่ตึกแหให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งกัน นะคะ ตอนนี้ก็น้ำเต็มเลยเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ย่างตามมาเขาทิพย์จะพามาเบิ่งสวนกล้วย หน่อยย่างมาเห็นไหม ย่างมา อันนี้เป็นสวนบักกล้วย ว่างานเห็นกล้วยสุกอยู่ไสบุญ อันนี้เป็นต้นกล้วย นะคะ มาไกลๆ <laughs> นะคะ มันกะ สิตรงอยู่กับฝายนั่นเองนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นป่ากล้วย ตามมาเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็ หลังจากที่เป็นหม่องปลูกผักสวนครัวแล้วนะคะหม่องนี้ก็เป็น ป่าไผ่อันนี้เขาเอิ้นป่าไผ่หวานนะคะ ที่อีปอเพิ่นได้ปลูกไว้ ไว้ถ้าแกงไว้ถ้าต้มกิน กินกับแจ่วบ้านเฮานั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามเขาทิพย์มานะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเถียง เบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆ นะคะ เบิดๆจักหน่อย เอ้า ตกเตาถ่าน หม่องนี้ก็เป็นหม่อง ฝายคือกัน แล้วก็เป็นมุมหนึ่งนะคะอาจสิมืดๆจักหน่อย หาทางแจ้งๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน นะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ มาฮอดกกบักม่วง อ๋อ ยังมีบักม่วงเหลืออยู่ <laughs> นะคะ แต่ว่ามันอยู่สูง คิดว่าเอาบ่ได้ ปีนได้อยู่บ่ปีนบ่ได้ <laughs> แต่ได้หน่อยก็สิมักมาปีนบักม่วงนะคะ ไปตำกินกัน บริเวณ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ เป็น เถียงนาเก่าของเขาทิพย์ธิดาดิน นะคะพี่น้องให้ได้เบิ่ง มีกกบักม่วงอยู่รอบๆเถียงนาหากินง่าย <laughs> นะคะสิมากินบักสมหลายนะคะ ยามฤดูบักม่วงนี่ ล่าเริงเลยนะคะ พากันเก็บกินหลังเลิกเรียนนี่ก็จะมาปิดเอาไปตำกันนะคะอ่ะเดี๋ยวสิจะฮอดเถียงนาแล้วเดี๋ยวค่ะที่พาไปเบิ่งค่ะ ตอนนี้ บอกหญ้าหลายหลายเอ้ยเสียงจังไร มีทางบักหญ้ามาแล้วเบิ่งกระโปรง หญ้าอีหยังก็เขาเอิ้นหญ้าอันจะสู้บ่ <laughs> แต่กี้ก็จังซี่ล่ะค่ะใส่กระโปรงนักเรียนเลิกมาก็นั่งเก็บบักหญ้าอยู่จังซี่ <laughs> นะคะอ่ะอันนี้มันเป็นทางไปนาข้าวทิพย์นะคะ เดี๋ยวเดินทางต่อไปจักหน่อย เดี๋ยวพามา หนึ่งสองสาม เอา <laughs> นะคะ ตอนนี้มาหอดสวน ไก่เถียงนา เลี้ยงเป็ด นะ เลี้ยงเป็ดนะคะ อาจสิบ่เห็นจักหน่อยเพราะว่าแดดมันส่องนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็มาฮอด น้องสาที่อยู่ใกล้ ทุ่งนา บรรยากาศดีแฮงนะคะ ก็มาฮอด เถียงนาแล้ว อันนี้เป็นพี่น้อง พี่น้องเขาทิพย์ค่ะ บ๊ายบายแน่ บอกมือบอกมือ บอกมือบอกมือ บอกมือแม่ พ่อตานั่น อันนั้นพ่อเยศาสตร์
บ๊ายบาย
นะคะ อ่ะช่วงนี้นะคะ ขอพักไว้เท่านี้ เดี๋ยวมีโอกาสมาจังใดเดี๋ยวขอทิพย์นำภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึงเด้อค่ะ บ๊ายบาย